วันนี้พาเพื่อนๆกลับมาชมวัตถุมงคลของวัดมณีวงศ์อีกครั้งนะครับ นี่ครับเพื่อนๆสวยมาก เดี๋ยววันนี้เราติดตามและรับชมไปด้วยกันนะครับ
ฝากวอน เอฟ ซี ช่วยกดไลค์และกดแชร์ ฝากไว้นำแน่คนผู้ให้ก็มีหัวใจ
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมกำลังเดินทางไปวัดมณีวงศ์นะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับสำหรับวัดมณีวงศ์ผมก็เคยพาเพื่อนๆมาแล้วนะครับ ก็เป็นวัดที่สวยงามนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเข้าไปชมอีกครั้งนะครับวัดมณีวงศ์ก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุนับร้อยปีนะครับ และก็ขึ้นชื่อเรื่องสถาปัตยกรรมสุดอลังการของนครนายกในพื้นที่ราวเจ็ดไร่เศษของวัด มีสิ่งปลูกสร้างอย่างโบสถ์วิหารและก็พระพุทธรูปกระจายอยู่ทั่วทั้งบริเวณนะครับ และที่เป็นไฮไลท์ก็คือวังรัตนมหานครบาดาลมหาราชหรือวังพญานาคนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าชมนะครับ ไปครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเข้าไปชมความงามของวังพญานาคกันนะครับ นี่ครับทางเข้านะครับ เขาชมฟรีนะครับเพื่อนๆเขาชมฟรีก็แล้วแต่เราศรัทธาจะทำร่วมทำบุญก็ได้นะครับนี่ทางเข้าครับสวยงามจริงๆ ทางเข้าตรงนี้ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณแล้วก็เทพต่างๆ พระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ สวยงามมากนะครับ โดยด้านหน้าทางเข้าอาคารที่เป็นที่ตั้งของถ้ำจะพบกับสะพานที่เป็นประติมากรรมปูนปั้นที่จำลองการข้ามห้วงนรก ตัวสะพานจะเป็นพญานาคห้าเศียรพร้อมองค์พญานาคจำแลงที่อยู่ในสระบัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ประจำวันเกิดนะครับ เพื่อนๆก็มาทำบุญได้นะครับ ก็จะเขียนบอกไว้ ใครจะทำบุญโรงศพก็ได้นะครับ อลังการงานสร้างจริงๆ สวยมากนะครับเพื่อนๆตื่นตาตื่นใจมาก ครั้งนี้ผมมาเป็นครั้งที่สองผมก็ยังตื่นเต้นอยู่นะครับ นี่ครับ สวยมาก เดี๋ยวเราจะเข้าด้านในกัน อันนี้แค่ด้านนอกนะยังไม่ ยังไม่ได้เข้าไป ยังสร้างไม่เสร็จก็มีนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าไปทางนี้นะครับ เมื่อเดินเข้าสู่ภายในวังเราก็จะพบกับพระรัตนมณีมหาบาดาลนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ สีทองอร่ามเด่นตระหง่าน ประดิษฐานอยู่ท่ามกลางเหล่าพญานาคนะครับเพื่อนๆถือว่าเป็นภาพที่สวยงามอย่างมาก รวมทั้งประติมากรรมปูนปั้นต่างๆก็ละเอียดเป็นที่สุดนะครับ วังพญานาคก็ได้จำลองเป็นวังบาดาลที่มีพญานาคทั้งสี่ตระกูลนะครับคือตระกูลวิรูปักษ์ เป็นสีทองนะครับแล้วก็ตระกูล เอราปถะสีเขียวแล้วก็ตระกูลอภยยาปุตะสีลุงนะครับ และก็ตระกูลกันหาโคตมะเป็นสีดำซึ่งในถ้ำได้ประดับตกแต่งด้วยแสงไฟสีต่างๆนะครับเพื่อนๆที่ให้ความรู้สึกถึงเรื่องราวกันว่าเราได้อยู่ในวังบาดาลจริงๆนะครับ สวยงามและก็เสมือนจริงมากนะครับ ไม่ว่าจะมองไปมุมไหนเราก็จะเห็นประติมากรรมปูนปั้นพญานาคสวยๆไปหมดนะครับ และเมื่อเวลาที่แสงไฟสีต่างๆส่องมากระทบกับพญานาคก็จะเห็นเป็นประกายเพชรระยิบระยับเลยนะครับเพื่อนๆสวยงามมากนะครับ บริเวณภายในถ้ำมีพื้นที่กว้างขวางนะครับผมเข้ามาก็ไม่รู้สึกอึดอัดนะ ถึงคนจะเยอะแต่ก็ไม่อึดอัดนะครับ ซึ่งด้านหลังขององค์พระประธานเป็นพื้นที่ของคลังมหาสมบัติที่เต็มไปด้วยเครื่องประดับนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มาทางนครนายกก็แวะมาได้นะครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับเข้าชมฟรีนะครับ แล้วแต่เราจะ ร่วมทำบุญนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปด้านหลังนะครับไปดู ไปดูสมบัตินะครับสมบัติ นี่ด้านนี้เพื่อนๆตามมา เป็นพื้นที่ของคลังมหาสมบัติที่เต็มไปด้วยเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นทองเพชรพลอยและมุกบอกเลยว่าตระการตามากๆนะครับเพื่อนๆเหลืองอลามเลยนะครับเขาก็จะจำลอง เป็นเหมือนสมบัติของพญานาคครับนี่เพื่อนๆมองดูสิ เขาจะทำไว้สวยมากเหลืองอลามเลยครับเหมือนเรามาใต้บาดาลแล้วก็มาเจอสมบัติ โอ้เราเจอสมบัติแล้วเพื่อนๆนี่เต็มเลย อลังการเลยครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวพาชมถ้ำแล้วผมก็จะพาไปชมวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ ว่า จะมีแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรา ชมถ้ำเสร็จเดี๋ยวออกไป วัตถุมงคลก็จะอยู่ทางออกนะครับของถ้ำ นี่ครับวัตถุมงคลของทางวัด ก็แน่นอนครับก็ต้องเป็นองค์พญานาคนะครับนี่เป็นกรอบ สองพันห้าร้อย นะครับ ได้ทั้งกรอบนะครับเป็นกรอบหลุยสวยงามนะครับนี่ก็ หนึ่งพัน นะครับ เป็น หนึ่งพัน ตรงนี้ก็ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน ตรงนี้ สองพัน นะครับเลยมานี่เป็น องค์พญานาคคู่นะครับ แล้วก็จะมีแบบ ตั้งหน้ารถ ตั้งหน้ารถอย่างนี้ครับ นี่ครับ ตั้งหน้ารถ นี้ก็หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อย นี่ก็เป็นกำไลนะครับ กำไลก็หนึ่งร้อย มีมีนี้สองพันนะครับ เป็นพญานาคคู่ นี่สองร้อยก็มีนะครับกำไล กำไลแบบเป็นหิน แล้วก็เป็นแบบทองเหลืองนะครับก็ราคาประมาณนี้ร้อยสองร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลของทางวัดที่ราคาเบาๆนะครับไม่ได้สูงมากนะครับ วัตถุมงคลหลักๆก็จะเป็นพญานาคนี่แหละครับของทางวัด โอ้ตรงนี้ก็สวยนะครับ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน เหมือนมีเพชรมีพลอยประดับด้วยนะครับเป็นองค์พญานาคนะครับ ตรงนี้พันห้านะครับนี่พันห้า นี่ห้าพันสวยด้วยครับ เนี่ยตรงนั้นก็เป็นกำไล สองร้อย เป็นหินนะครับเป็นหินกำไลนะครับ แหวนก็มีนะครับแหวน แหวนนี้ก็ แหวนนี้วงเท่าไหร่สองร้อยหรือเปล่า แหวนนี้ก็น่าจะสองร้อยนะ มีแหวนมีกำไลแบบต่างๆนี่ก็สองร้อย วัตถุมงคลของทางวัดก็เกี่ยวกับพญานาคกันละครับเพื่อนๆ มาตรงนี้เขาบอกเป็นวัตถุมงคลเขี้ยวพญานาคนะครับสามร้อยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เห็นทางวัดบอกเหลืออยู่ชิ้นเดียวนะครับเหลืออยู่ชิ้นเดียว นี่ก็จะเป็นแหวน เป็นแหวนตรงนี้เป็นเขี้ยวพญานาค นี่ก็กำไล ไหนผมหยิบมาดูหน่อยสินี่ครับ เป็นวัตถุมงคลเขาบอกเป็นเขี้ยวพญานาคนะครับ สามร้อยครับเพื่อนๆ หลังจากพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลแล้วก็ เดินออกนะครับนี่ทางออกนะครับเพื่อนๆ ทางออกก็ มีรูป ปั้นต่างๆสวยงามนะครับ อลังการงานสร้างมากครับ ผ่านมาทางจังหวัดนครนายกก็อย่าลืมนะครับแวะมาชมกันได้นะครับ ไปกราบหลวงพ่อปากแดงด้วยนะครับแล้วก็วัดมณีวงศ์นี้ก็สวย นี่ยังไม่เสร็จก็มีนะเพื่อนๆกำลังสร้างก็มี ทางวัดกำลังสร้างก็มี สวยงามจริงๆ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามี รถโดยสารผ่านวัดหรือเปล่านะครับ ก็เป็นวัดที่สวยงามแล้วก็เป็นวัด ที่คนมาเที่ยวเยอะผมว่าน่าจะมีอยู่นะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะวันนี้มา มารถส่วนตัวกันนะครับ นี่ครับความสวยงามของ ภายในวัดนะครับของวัดมณีวงศ์นะครับ อลังการมากครับเพื่อนๆนี่มาเป็นรอบที่สองนะครับ ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูหรือว่าเคยดูแล้วก็มาดูอีกได้นะครับ นี่ตรงนี้เป็นร้านกาแฟก็ อลังการเหมือนกันครับ นี่ สวยงามครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ